สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โอ Tarot วิ่ง โอเคค่ะ ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคิดถึงทุกคนมากๆ เอาพลังงานบวกปังๆมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเล็บใหม่ ถอยเล็บมาใหม่เพื่อคลิปใหม่นะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่มีช่วงเวลาของการที่ให้รอนะคะ ในช่วง สาม วันก่อนที่ผ่านมา สี่ วันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นช่วงของการชาร์จแบต เป็นช่วงของการชาร์จ energy เป็นช่วงของการพัก เป็นช่วงของการยุ่งทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงต้องขอโทษด้วย ทีนี้ตรงนี้มา มาส่งพลังงานบวกกัน ไข่ลืมไปจริงๆแล้ว ในในคลิปเนี้ย จริงๆแล้วในเซตเนี้ยหรือว่าหลังๆเนี้ยไข่ก็จะพยายามสับนะคะ หมายถึงว่าสับสดๆเลย แต่อันนี้ไข่ลืม แต่ไข่สับไว้แค่เฉพาะเซตนางฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวต่อมาไข่ก็จะแบบว่าสับสับสับให้เลย สดๆตรงนี้ไพ่ตรงนี้ที่สับเมื่อกี้เลยแล้วก็กดอัดคลิปลืมอัดนะคะ ทีนี้มาดูไพ่พลังงานตรงนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์กันในช่วงเดือนกรกฎาคมไพ่ใบแรกของคุณมาสวยมาก This could be the one ดูนอกเรื่องนิดนึงถอยเล็บน้องภูมาใหม่กับน้องพริกเกตนะคะ <laughs> โอเค ตรงนี้คุณได้ไพ่ This could be the one มันคือความรักความสัมพันธ์ที่บอกเลยว่าใครบางคนตรงนี้ถ้าคุณมีคู่ คนคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณค่ะ My God คนคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณนะคะ ต้องบอกก่อนเลยกรี๊ดดังๆ กรี๊ดดังๆนะคะ ชาวกันย์ คนที่ใช่โดยแล้วก็อีกนัยหนึ่งนะ คนโสดคุณมีโอกาสได้เจอรักใหม่ที่ใช่ด้วยเพราะอะไร มี new love เกิดขึ้น บางคนตรงนี้ถ้าคุณเป็นคู่กันน่ะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าคุณคุณมีพลังงานของการที่เอาเอาง่ายๆ บางคู่อาจจะเป็นการกลับมาแล้วกลายเป็น new love ของกันและกันก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึง new love ที่เป็น new brand new one จริงๆนะคะ ที่เป็นคนที่ใช่เข้ามาได้อยู่ตรงนี้ พลังงานแบบนี้นะคะ free yourself พลังงานของชาวกันย์ในช่วงแบบนี้บางท่านขอให้คุณเขาเรียกว่า ปลดปล่อยความเป็นอิสระ ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง ปลดปล่อยในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรัก ถ้าคุณมีการเหมือนผ่านอะไรมา มันถึงช่วงหลังของการปลดปลดแอกเพื่อรับพลังงานของรักที่แบบเป็น energy อะไรที่มัน fresh หรือเป็น energy ที่เป็น the one อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคนที่เป็นคู่กัน คนที่คุณดิวกันอยู่ในพลังงานใกล้แบบนี้ คือพลังงานของคนที่เป็นคนที่ใช่ได้ นะคะ ตรงนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่ในกองไพ่ขึ้นมาว่า healing family issue บางคนอาจจะมีในเรื่องราวของครอบครัว หรืออะไรบางอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของปัญหาบางอย่างที่เป็น family issue ก็ได้ อาจจะเป็น family issue มาจากทางฝั่งคุณ หรือจากทางฝั่งของคนรักของคุณก็ได้นะคะ รวมทั้งตรงนี้หมายถึงว่าการที่หลาย ๆ ท่านตรงนี้ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จในความรัก คุณจะต้องโฟกัสหรือให้ความสำคัญกับ issue บางอย่างหรือเกี่ยวกับ family ของคุณ เพราะบางครั้งคือ เออเอาง่ายๆว่าคนไหนที่แบบว่า สังเกตดูว่าความรักหรือหรือคนที่แบบว่า success ในความรักบางครั้งคือเขาจะมีความที่แบบว่า เป็นคนที่เหมือนแบบให้ความสำคัญหรือ priority อันดับต้นอันดับแรกคือครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นพลังงานบวกๆที่สะท้อนมันเป็นเหมือน reflection เหมือนเป็นกระจกสะท้อนที่ทำให้เรามีพลังงานของความรักความสัมพันธ์หรือชีวิตรักโรแมนติกของเราอะเออมันมันเหมือนแบบ เอาง่ายๆว่ามันดูราบรื่นมันดูเหมือนแบบเหมือนเราจะเขาเรียกว่าโชคจะเข้าข้างในเรื่องของความรักนะหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีบางบางทีอย่างนี้ค่ะบางครั้งคือ เอาง่ายๆว่าบางทีคนเรามีกรรมตามกันมามากน้อยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันและต่างกันนะคะแต่ขอรู้ไว้เลยว่าเรื่องแบบนี้มันกลับมาเป็นพลังงานบวกให้กับคุณได้มากๆลองทำดูลองพิสูจน์ดูนะคะทีนี้พอดูไพ่พลังงานนี้กันว่าพลังงานตรงนี้ราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันในช่วง เดือนกรกฎาคมความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันในเดือนกรกฎาคมนี้ July ในเดือน July ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันเป็นอย่างไรบ้างขอดูไพ่ค่ะ ว้าว Justice The Fool งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะคะ ว้าว พลังงานสวยนะพลังงานสวยจังเลย พลังงานสวยนะ ว้าว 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 พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน ว้าว งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ อือฮึ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน โอ้ โอเค พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์ดาวศุกร์กันโอเค ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มีไพ่ Justice ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีนะแล้วก็ไพ่ Justice บางคนตรงนี้การคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีตุลก็ได้ราศีตุลลัคนาตุลหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลอะไรก็ตามแต่ แล้วก็ตรงนี้บางทีเป็นพลังงานของการที่ ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีการที่แบบใช้ชีวิตในเรื่องของการที่แบบเป็นคู่ชีวิตหรือว่าเป็นชาวกันที่แบบ มีการแต่งงานมีการจดทะเบียนอะไรแบบนี้ หรือถ้าตรงนี้ถ้าใครที่เป็นปัญหาในความรักสามารถถึงขนาดที่ว่าจัดการในเรื่องของความรักที่แบบเออถ้าสมมติว่าจะไม่ไปต่อเป็นการหย่าอะไรก็ตามแต่ แต่ตรงนี้ไข่ขออ่านให้มันบวกแล้วกัน เราต้องการรับพลังงานบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่มันมีแต่ในทางบวกๆทั้งนั้น มันหมายถึงว่าบางคนตรงนี้ค่ะ คุณมีไพ่หนึ่งเหรียญกับ justice ไพ่แบบนี้บางคนคนที่คนคบอ่ะคนที่คุณคบ หรือคนที่แบบว่าคุณจริงจังต่อกันอ่ะไพ่แบบนี้หมายถึงคนเหล่านั้นเขาจริงจังถึงขั้นที่ว่า นี่คือไพ่เหมือนเอ่อ proposal propose propose เหมือนแบบว่าเป็นไพ่ของการที่แบบเออเขาอยากจะเหมือนขออะไรบางอย่างที่แบบ ขอขอใช้ชีวิตด้วยกันนะ หรือแบบเป็นของกันและกันนะ หรือแบบว่าทำอะไรบางอย่างที่แบบว่า ถูกต้องหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำเอกสาร หรือทำอะไรแบบที่มันถูกต้องตามหลักตามอะไรก็ตามแต่เรื่องของความรักที่แบบว่า เออ คนคนนี้มีความจริงจังกับคุณนะอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่สวยมาก คือตรงนี้มีไพ่ The Fool ด้วย The Fool ตรงนี้และพลังงานของ Free Yourself ใครบางคนตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบโสดอะไรก็ตามแต่ ตรงนี้คือมันคืออะไรที่แบบว่า เป็นอิสระ เป็นอิสระในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ มีอิสระแล้วก็มีเขาเรียกว่า ไม่ว่าคุณจะคบใคร ไม่ว่าใครกับ ไม่ว่าคุณกับใครเนี่ยจะรักกันมากแค่ไหน แต่เราจะต้องเหมือนมีอิสระของเราด้วยอย่าลืมนะ มีความเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะคะ บอกเลย และตรงนี้ The Fool คือการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นที่ดีของความรัก และมีไพ่ New Love เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่ไพ่ The Fool เป็นไพ่ New Beginning เพราะเป็นไพ่หมายเลขศูนย์ด้วย นะคะ แล้วไพ่ใบนี้จริงๆ ไพ่ใบนี้รู้สึกว่ามังกรก็ได้ด้วยนะ อืม นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็น The Magician The Magician เป็นความรักอะไรบางอย่างที่แบบว่าเขาเรียกว่าความรักมีมีมีทางที่มันไปในทางที่ดี หรือว่าเป็นพลังงานที่คล้ายๆกับว่าคนรักเนี่ยจะพยายามเป็นคนรักที่ดีของคุณ หรือมีพลังงานของการที่แบบว่าคุณจะได้เจอใคร เอาเป็นว่าถ้าเป็น new love นะ หรือคนที่รอคอยใครเข้ามาอาจจะเจอคนที่แบบว่าเขามีความที่แบบ มาเติมเต็มหรือว่ามาเป็นพลังงานของการที่แบบว่าเฮ้ย เป็นคนรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอเคอะหรือเป็นพลังงานของการที่เจอคนที่แบบว่ามี skill อะไรบางอย่าง มีความเก่งรอบด้าน หรือว่ามีความที่แบบ ดูดูโดยรวมทุกอย่างแล้วมันเอ้ยมันมันดีอะไม่ว่าจะเป็นบุคลิก หรือบางคนอาจจะไปถึงขั้นว่าหน้าตา ทรงทุกอย่างหรือแบบการทำงานหรือว่านิสัยใจคอหรือสังคมหรืออะไรก็ตามแต่บางทีอาจจะถึงขั้นที่แบบเจอคนที่แบบโปรไฟล์แบบเออโอเคมากอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางท่านตรงนี้ บางคนตรงนี้นะคะ มีการเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำได้ เกี่ยวข้องกับธาตุลมได้ เกี่ยวข้องกับธาตุดินได้ คือตรงนี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานของตัวแทนที่เป็นเด็กถือถ้วยกับควีนถือถ้วย บางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานรักที่ต่างวัยก็ได้ คุณอาจจะแบบเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าเขา แล้วเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าก็ได้ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นหมายถึงรักที่ต่างวัยก็ได้ แล้วก็หมายถึงความรักที่แบบมันเป็นตัวแทนของถ้วย เพราะฉะนั้น ถ้วยคือความรักความรู้สึก คือมันเป็นอารมณ์ความรักเลยเหมือนแบบว่า I'm in love you are my love คือต่างคนต่างรู้สึกถึงความรักให้กันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานของรักที่แบบเติมเต็มแล้วก็เป็นรักที่ต่างวัยได้ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ ทีนี้นอกจากจะเป็นธาตุน้ำหรือมีไพ่ที่เป็นไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็น Justice ที่เป็นลมแล้วก็ยังมีไพ่คิงถือดาบ ตัวแทนของลมเช่นเดียวกันเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือมันเป็นไพ่ของพลังงานที่เป็นรักต่างวัยหรือดีลกับคนที่อายุมากกว่าธาตุลมได้สำหรับกันบางท่าน นะสำหรับกันบางท่านอาจจะดีลกับคนที่รักต่างวัยที่เป็นธาตุลมได้ หรือคนที่แบบตรงไปตรงมามีเหตุผลค่อนข้างสูง อะไรแบบนี้สำหรับบางท่าน เพราะมีไพ่ Justice ด้วย แล้วมาด้วยไพ่ที่มีไพ่ King ถือดาบด้วยนะคะ ตรงนี้สี่ดาบตรงเนี้ย มันคือการที่บางคนอาจจะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อะไรแบบที่นิ่งๆ ทรงๆ ก็ขอให้คุณแบบว่าเออใช้ชีวิตของตัวเองเป็นตัวเอง อยู่ในช่วงของการที่คุณมีมี power ในการใช้ชีวิตของตัวเองทำไปใช้ไปเพื่อรอคอยความรักที่มันจะเข้ามา ถึงแม้มันจะมีสถานการณ์ของการนิ่งรออะไรก็ตามแต่มันจะมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้น เพราะ ตรงนี้ค่ะ อย่างเมื่อกี้ได้เกริ่นไปคุณมีไพ่หนึ่งเหรียญใช่ไหมคะกัน และตรงนี้มีไพ่เก้าเหรียญสำหรับคนโสดตรงนี้เก้าเหรียญมันจะกลายเป็นเหรียญที่เติมเต็ม มีหนึ่งเหรียญเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ หนึ่งเหรียญมาเป็นหนึ่งเหรียญมาเติมเก้าเหรียญให้เป็นสิบเหรียญเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือการมีใครมาเติมเต็ม อาจจะเป็น new love ก็ได้ new brand ก็ได้ หรือการที่เป็นใครที่เขามีความที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็น connection ที่ลึกซึ้งเป็นระดับคู่จริงๆแบบนี้เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ และเป็นคู่ที่ดี เข้ามาเติมเต็ม ตรงนี้มีไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการที่บางคนตรงนี้มีการมอง มีการวางแผน มีการเหมือนคล้ายๆกับการแบบว่าเมื่อเราทำอะไรบางอย่างหรือเรา ลงทุนคือการมีความรักมันคือการลงทุนอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันลงทุนแบบ ลงทุนดูแลใครบางคน ลงทุนในความใส่ใจกันและกัน ลงทุนในความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราเรา pay attention เรามอบคือความการที่มีความสัมพันธ์อะมันไม่ใช่แค่สักแต่คุยคุยแชทแชทคบคบมันต้องเหมือนแบบเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเหมือนเราเป็นทีมเดียวกันอะคนนี้ทุกข์เราพร้อมที่จะรับฟังหรืออยู่ข้างๆมันเหมือนคล้ายๆกับการให้ทั้งจิตใจแบบจิตวิญญาณหรือการที่แบบบางคนอาจจะมีการ support ในเรื่องของปัจจัยอื่นๆด้วยหรือการใช้ แรงกายแบบหมายถึงว่าเป็นลักษณะที่แบบช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันเป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆกับการปลูกปลูกหรือสะสมพลังงานบวกๆในความรักของทั้งสองคนและเหมือนการปลูกต้นรักหรือเป็นการลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นบางคนเป็นในเรื่องของการมองอะไรแบบที่ลึกซึ้งในเรื่องของความรักของคนที่คุณดิวหรือตัวเขาที่มองมาที่คุณ มันเป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังงานที่เป็น meaning ที่บวกเป็น meaning ที่ดี เป็นเป็น meaning ที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มองไปในระยะยาวได้แล้วก็ตรงนี้นะคะใต้ไพ่ตรงนี้มีไพ่ The Star ขึ้นบางคนอาจจะดีลกับราศีกุมก็ได้นะคะ แต่มันหมายถึงไพ่ของความรักที่แบบเหมือนคล้ายๆกับความฝันหรือความหวังจะเป็นจริงนะคะความหวังหรือความฝันในความรักของคุณจะเป็นจริงได้อะไรแบบนี้มีใครมาเติมเต็มหรือบางคนตรงนี้ที่เป็นคู่กันมันจะมีความเท่าเทียมความยุติธรรมในความรักและมีการเติมเต็มกันแบบที่เป็นแบบพลังงานของ The One ตรงนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานต่อมา โอ้พลังงานของ Angel Answer นะคะ Angel Answer มาบอกว่าอะไรกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน ในช่วงเดือนกรกฎาคม Angel Answer มันจะบอกอะไรกับชาวกันย์นะคะ ว้าว พลังพลังงานสวย The situation will improve ค่ะสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกระเถิบพัฒนาพัฒนาพัฒนา หากคุณเป็นคนโสดมันจะมีอะไรที่มันดีมากขึ้นมากขึ้น เรื่องราวที่ดีบวกๆในความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนไหน คนโสดก็จะค่อยๆเหมือนมีความสุขในความรักมากขึ้น ส่วนคนที่เป็นคู่กันเป็น the one ของกันและกันคบกันดีลกันเดทกันอยู่ด้วยกันอะไรก็ตามแต่ มันก็จะ improve ไปในทางที่ดีมากขึ้น เพราะอะไร เพราะคนเหล่านั้นเขามีพลังงานแบบนี้กับคุณ communication clearly คือการที่คุณสองคนมีการติดต่อสื่อสาร มีการพูดคุย มีการตกลง มีการเหมือน make a deal มีการอะไรบางอย่างที่แบบว่า เออ เหมือนคนที่คุยกันรู้เรื่อง คลิกกัน เข้าใจกัน make clear ซึ่งกันและกัน นะคะ ไพ่สวย <laughs> จับไพ่ตรงนี้แล้วไพ่กระเด็น ต่อมาเป็นเซตที่เป็น Lover Oracle นะคะ เซต Lover Oracle มาดูกันนะว่าไพ่พลังงาน Lover Oracle ต้องการจะบอกชาวกันย์ว่าอย่างไร ขอพลังงานไพ่ Lover Oracle นะคะ ต้องการจะบอกอะไรกับชาวกันย์ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กันในช่วงเดือนกรกฎาคม ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน โอเค ไพ่มาบอกว่า ได้ไพ่รูปนี้เป็นรูปหัวใจสวยนะคะ When you pass from this world, you take nothing with you but your soul and and the memories you have shared with those you love. ไพ่ตรงนี้ต้องการมาเหมือนบอกเป็นพลังงานบวกมากๆเลยอะมันคือการที่เอาง่ายๆว่าคนเรานะคะใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่าความรักหรือคนรักกับคนไหนก็ตามแต่จะอยู่สั้นยาว นานแค่ไหน แต่ขอให้คุณมี memory สร้าง memory สร้างความสุขหรือแชร์ความสุขร่วมกันในในเวลาที่คุณมีกันและกันให้มากที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราจากไปเราต่างคนต่างไปทั้งนั้น แล้วชีวิตมันมันสั้น เพราะฉะนั้นคือขอให้มีความสุขกับคนที่คุณดิวหรือคนที่คุณรู้สึกพิเศษ อย่าไปคิดอะไรเยอะมาก บางครั้งใครจะบอกว่าชาวกันย์เป็นคนที่ perfectionist และเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นลักษณะของ ความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า เออ มีพลัง คือเราต้องเชื่อมั่นในพลังงานบวกด้วย แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะมาในในเวลาที่มันใช่เองเพราะอะไร ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ time you are trying too hard give it time นะคะ อย่างที่บอกคือทุกอย่างมันคือเวลา ทุกอย่างมันคือจังหวะ ขอให้ใช้ชีวิตและใช้เขาเรียกว่าใช้ชีวิต ใช้พลังงานบวกๆให้ถูกต้องโดยเฉพาะพลังงานบวกสำคัญมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตและโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ยังไงซะรับพลังงานบวกไปเยอะๆ แล้วก็มันจะมีเวลาที่บอกเลยว่าชาวกันย์ตรงนี้คุณมี the one นะคะ คุณมี the one นะคะ ไม่ใช่ the one card นะคะ ไม่ใช่ the one card <laughs> แล้วมุกนี้เคยเล่นไปแล้ว ถ้าใครที่ติดตามช่องไข่ตั้งแต่แรกนะคะ ใครเคยเล่นมุกนี้ไปแล้ว โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาส่งพลังงานบวกให้อีก แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพราะมันจะทำให้คุณไม่พลาดคลิปในช่องไข่ แล้วก็ทำให้ไข่มีกำลังใจในการทำคลิปมากๆนะคะ เพราะมันใช้ energy ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย รักทุกคนมากๆ จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ในพลังงานต่อไปนะคะ รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ